ครับสวัสดีครับผมนายพิชัยเมืองวชาครับพาณิชย์จังหวัดพิจิตรครับวันนี้นะครับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตรนะครับร่วมกับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรนะครับรวมทั้งพี่น้องเกษตรกรมะม่วงแปลงใหญ่นะครับของตำบลบางทับไทรอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะครับ ในส่วนของออนไลน์นะครับทาง สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตรนะครับร่วมกับทางบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับก็ได้มีการขายผ่านออนไลน์นะครับในเว็บเพจของ Thailand Postmart นะครับอันนี้เราขายเฉพาะในส่วนของมะม่วงทานสุกนะครับก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้คัดพิเศษนะครับในราคา 5 กิโลกรัมนะครับ390 บาทนะครับเราโพสต์ขายเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับในส่วนของออนไลน์ก็ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้บริโภคทั่วประเทศนะครับสามารถเข้าไป ดูแล้วก็เลือกซื้อสินค้ามะม่วงน้ำดอกไม้นะครับจะรับออเดอร์นะครับในวันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับในส่วนของมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับที่เราจะกระจายไปยังบริษัทไปรษณีย์ทั่วประเทศนะครับแล้วก็จะเริ่ม kick off นะครับในการขายมะม่วงนะครับส่งให้กับ บริษัทไปรษณีย์ไทยกระจายสู่ผู้บริโภคนะครับในส่วนของออฟไลน์ก็คือในวันที่ 13 มีนาคม 2564 นะครับ
ศักดิเดชแก้ววิเศษครับ เกษตรจังหวัดพิจิตรนะครับก็เพิ่งเดินทางมารายงานตัวเมื่อวันที่ 8 ที่ผ่านมานะครับก็ จากสถานการณ์การผลิตมะม่วงของจังหวัดพิจิตรปีนี้นะครับ เนื่องจากว่าฝนมาล่าเลยทำให้ผลผลิตมะม่วงเนี่ยออกล่าฤดูประมาณ 1 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นผลผลิตมะม่วงเนี่ยของพิจิตรเนี่ยจะออกมากที่สุดประมาณเดือนมีนา นะครับแล้วก็เริ่มตั้งแต่กลางเดือนกุมภาเป็นต้นไปและคาดว่าในปีนี้นะครับทั้งมะม่วงดิบไม่ว่าจะเป็นฟ้าลั่นเพชรบ้านลาดนะครับแล้วก็มะม่วงสุกคือน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยรวมกันแล้วคาดการว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 13,000 ตัน นะครับจากสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ย เมื่อผลไม้หรือมะม่วงเนี่ยมันออกมาล่ามันก็จะไปกระทบไปชนกับมะม่วงในหลายๆจังหวัด นะครับซึ่งผลผลิตก็จะออกมาประมาณช่วงเดียวกันนี้เพราะนั้นในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในเบื้องต้นนะครับก็ได้ประสานกับทาง สำนักงานพาณิชย์จังหวัด นะครับมาเพื่อที่จะระบายสินค้าเกษตรกรนะครับซึ่งผลผลิตมันออกมากระจุกตัวในหลายๆจังหวัดช่วงนี้ นะครับจึงเป็นที่มาของวันนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกของเดือนนี้นะครับซึ่งจะมีครั้งต่อๆไปซึ่งท่านพาณิชย์ จังหวัดนะครับก็ให้ความอนุเคราะห์ในการระบายสินค้าทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ที่สำคัญที่สุด ผลผลิตจะต้องได้รับมาตรฐานนะครับปลอดภัยคือ GAP ในขั้นต้น เพื่อให้ถึงมือผู้บริโภคนะครับอย่างมีคุณภาพและปลอดภัยที่สุดครับ